ในคลิปนี้มาอัปเดตล่าสุดถึงการลงทะเบียนหรือเขาเปลี่ยนใหม่เป็นการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะครับ ล่าสุดเนี่ยเขากำหนดให้ไปยืนยันสิทธิ์ในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมไปสิ้นสุดธันวาคมของทุกปี โดยไปยืนยันสิทธิ์ณเทศบาลอบต.หรือเมืองพัทยาที่เรามีชื่ออยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ แล้วยืนยันสิทธิ์แล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่ การรับเงินก็คือถ้าท่านอายุครบ 60 ปีเนี่ยท่านไปยืนยันสิทธิ์เดือนไหน ในเดือนถัดไปก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเลยนะครับ ไม่ต้องรอปีงบประมาณถัดไป ท่านไปยืนยันสิทธิ์เมื่อไหร่ เดือนถัดไปก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทันทีเลยนะครับ และในกรณีผู้ที่เกิดวันที่ 1 ผู้ที่เกิดวันที่ 1 ของเดือนนั้นนะครับ อายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ของเดือนนั้น ได้รับเงินทันทีในเดือนนั้นเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เกิดวันที่ 1 ก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนถัดไป ตรงนี้เป็นข้อมูลล่าสุดณวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ